สวัสดีครับผม สวัสดีครับธงชัย ชาแนล ครับธงชัย ชาแนล นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ให้ ธงชัย ชาแนล แหน่เด้อครับเด้อครับเช้านี้ครับผม นะครับเช้านี้ก็ ตื่นเช้ามานึ่งข้าวเรียบร้อยครับนึ่งข้าวเรียบร้อยบัดนี้สิหุงหาอาหารครับ หุงหาอาหาร อาหารเช้านี้ครับ เป็นหยังครับไปเบิ่งครับ นี่แหละครับผมปลาดุกครับกำลังย่างปลาดุกครับพี่น้อง ครับย่างปลาดุกสองตัวครับตัวหนึ่งก็จะกินเช้าครับ มัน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 หลายครับ เออครับตัวหนึ่งก็จะกินเช้าครับผม โอ้ติดแล้วครับ ติดติดติด ตัวหนึ่งกินเช้าครับอีกตัวหนึ่ง กินแลง ครับ โอ้ยบ่แม่นกินแลงครับอีกตัวหนึ่งก็กิน กินเที่ยงครับ เดี๋ยวบอกก่อน นะครับ อีกตัวหนึ่งกิน เที่ยงครับผม ครับผม นะครับโอ้มันหลายครับปลาดุกครับ ครับเนี่ย มันดูว่า ครับ สงสัยสุกก็สิหมุนเอเล่แหล้วครับเบิ่งทรงนี่ครับ ก็เลยบ่อยากพลิกดูปานใดเพราะว่าพลิกดูมันสิ เปื่อยครับ ครับ แต่ว่าคันแยกออกจากหีบแล้วก็มันก็จะสิบ่ติดครับผมเดี๋ยวผมแยกออกจากหีบแป๊บหนึ่ง ครับผมลางเที่ยสงสัยย้านได้กินคาหีบครับ ครับไฟอ่อนๆนะครับ ไฟอ่อน ย่างปลาดุก ครับ กินกับข้าวร้อนๆครับกินคาหีบแล้วครับบัดนี้มันติด ครับ ยามแลงครับเลิกงานมาก็ออกกำลังกายครับผมออกกำลังกายแล้วก็ไปหา หาวัตถุดิบในการจัดทำอาหารนะครับ จัดทำอาหารเช้า นะครับ มื้อวานไปจัดหาวัตถุดิบครับได้ปลาดุกสองตัวครับผม หลายคนก็ มีหลายวิธีครับในการจัดหาอาหารครับผม บางคนก็ไป ใส่เบ็ดบางคนก็ไปตลาดนะครับ มันก็ต่างกันครับผม สำหรับผมก็คิดเอาโลดครับ ว่าผมสิไปหาวิธีใดครับ นะครับ ได้ปลาดุกสองตัวครับผมนะครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามแหน่เด้อครับเด้อสวัสดีครับ